อย่าสงสัยคำว่าแบ่งตรงนี้ มันจะมาจากพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ มันพัวพันกันนะฮะมันเกิด singularity หรือว่าเกิดการเกิดดับหรือว่าทุกขังอนิจจังอยู่ที่เดียวกันภาษาพุทธะต้องเรียกว่าทุกขังทุกขังนะครับ ความทุกขังอยู่ลูกโป่งตัวนี้ก็แล้วกัน ต่อไปเวลามันแตกปุ๊บเป็นอนิจจัง อนิจจังปุ๊บจะกลับไปเป็นทุกข์ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้คืออนัตตา นี่คืออนัตตาภาษาอนัตตานั่นเนี่ย เข้าสู่กฎไตรลักษณ์แบบมหภาคใหญ่ๆเลยนะครับดาวเพราะฉะนั้น กฎไตรลักษณ์มันอธิบายได้ทุกกรอบอ้างอิง ก่อนเกิดสรรพสิ่งก็อธิบายได้สว่างงามแต่คนอธิบายยืนพูดอยู่ที่นะ